ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
ตีห้าแปดนาทีแล้วนะคะสำหรับเช้าวันใหม่ของวันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมาที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาก็จะเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะเป็นอุบัติเหตุที่จังหวัดชัยภูมิรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกหกล้อทำให้หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุค่ะเป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกหกล้อและมีผู้เสียชีวิตบนถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ดเก้า เส้นทางจตุรัสบำเหน็จนรงค์ในพื้นที่บ้านวังเสมาตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะก็พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า ทะเบียนเก้าสองแปดสี่ชัยภูมิชนกับรถบรรทุกอีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งเจ็ดสามเก้าชัยภูมิตรวจสอบแล้วพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวบ้านอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ต่อที่นนทบุรีนะคะทางด้านผู้ว่านนทบุรีก็ติดตามสถานการณ์น้ำพื้นที่เสี่ยง ห้า จุดมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้ลงพื้นที่ในการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางกรวยและอำเภอปากเกร็ดค่ะเนื่องจากว่ามีการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นประกอบกับภาวะน้ำทะเลหนุนสูงก็ส่งผลทำให้ระดับน้ำในพื้นที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นและการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมติดตามสถานการณ์เพื่อประเมินระดับน้ำและเพิ่มมาตรการในการป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดเนี่ยห้าจุดด้วยกันนะคะได้แก่บริเวณท่าน้ำนนทบุรีจุดกลับรถใต้สะพานพระนั่งเกล้าหน้าแขวงทางหลวงนนทบุรีถนนคู่ขนานนครอินทร์และจุดกลับรถคลองบางกอกน้อยฝั่งบางขนุนรวมถึงบริเวณท่าน้ำวัดกู้และจุดกลับรถใต้สะพานพระรามสี่ใกล้กับทางเข้าวัดบางจาก ทั้งนี้ที่บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานพระนั่งเกล้าพบสิ่งกีดขวางมีทั้งขยะและผักตบชวาจำนวนมากสะสมอยู่บริเวณริมตลิ่งทำให้ขัดขวางการระบายน้ำก็ได้รับความร่วมมือจากทางเรือนจำจังหวัดนนทบุรีและเรือนจำบางขวางในการจัดกำลังผู้ต้องขังเข้ามาช่วยเก็บขยะและผักตบชวาค่ะเพื่อเป็นการเปิดทางระบายน้ำให้ไหลได้สะดวกมากขึ้นเพื่อเป็นการลดผลกระทบจากการที่มีน้ำเอ่อล้นในพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการในการแก้ไขจุดเสี่ยงเพื่อเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องจักรกลและเครื่องสูบน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำเพิ่มขึ้นในระยะนี้และเป็นการป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ข่าวต่อมาค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้แคมป์คนงานซอยศรีนครินทร์ห้าสิบห้าเสียหายไปหลายห้อง ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณซอยศรีนครินทร์ห้าสิบห้าถนนศรีนครินทร์เขตประเวศกรุงเทพลักษณะเป็นเพิงพักไม้ชั้นเดียวหลังคาสังกะสีประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างต้นเพลิงเกิดขึ้นภายในบริเวณเพิงพักเพลิงลุกไหม้เสียหายไปจำนวน ยี่สิบสี่ ห้องพื้นที่เสียหายโดยประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวารถดับเพลิงใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบค่ะส่วนข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่พัดลมตั้งพื้นในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นเพศหญิงมีอาการสำลักควันเล็กน้อยทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ทำการปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาล เราไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะมีเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบกับระเบิดได้รับบาดเจ็บสองนายที่ห้วยตามาเรีย กองทัพบกได้รายงานจากกองกำลังสุรนารีค่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ กำลังพลได้เหยียบกับระเบิดนะคะบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนเส้นทางเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสองนายนะคะคือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์อาการข้อเท้าขวาขาดและพลทหารวชิระเกิดอาการแน่นหน้าอกจากแรงอัดปัจจุบันได้ดำเนินการส่งผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยอากาศยานเข้ารักษาตัวณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เรียบร้อยแล้ว มาเติมอีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่สุดช้ำลูกสาววัยสิบเอ็ดปีถูกกลุ่มวัยรุ่นเมียนมารุมทำร้ายซ้ำยังคุกคามหลังจากแจ้งเรื่องวอนรัฐเร่งคุ้มครองความปลอดภัย แม่เด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นเด็กพิเศษเข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านทางมูลนิธิเป็นหนึ่ง หลังจากที่ลูกสาวถูกกลุ่มวัยรุ่นเมียนมาอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี รุมทำร้ายบริเวณท้ายซอยพัฒนาการ ยี่สิบ จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บและยังถูกข่มขู่ว่าหากเล่าเรื่องให้แม่ฟังจะทำร้ายหนักกว่าเดิม สร้างความหวาดผวาให้กับแม่ลูกอย่างหนักโดยแม่เปิดเผยว่าหลังจากที่พยายามพูดคุยกับผู้ปกครองคู่กรณีกลับถูกปฏิเสธและไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆ อีกทั้งยังถูกคุกคามถึงหน้าห้องพักทำให้ครอบครัวไม่กล้าที่จะออกมาจากบ้านและต้องอยู่ในสภาพหวาดกลัวตลอดเวลา ทางด้านมูลนิธิเป็นหนึ่งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พม.กระทรวงยุติธรรมและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ได้ลงพื้นที่ประสานข้อมูลกับทางสน.คลองตันนะคะเพื่อที่จะหาทางคุ้มครองครอบครัวของผู้เสียหายรวมถึงการตรวจสอบสถานะการพำนักของกลุ่มวัยรุ่นและครอบครัวที่เกี่ยวข้องโดยเบื้องต้นค่ะตม.ก็มีการเตรียมตรวจสอบวีซ่าและเอกสารสำคัญในการอยู่ในราชอาณาจักรหากพบว่าผิดกฎหมายก็จะดำเนินการตามขั้นตอนทันทีขณะที่ทางมูลนิธิก็ย้ำนะคะว่าเหตุการณ์เด็กไทยถูกทำร้ายซ้ำซากเช่นนี้เป็นเรื่องไม่อาจจะยอมรับได้และเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีและคุ้มครองความปลอดภัยของเด็กอย่างเร่งด่วน ส่วนทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมก็บุกทลายโรงงานซุก ซุกกากพิษนะคะจำนวน สิบ ตันในเขตพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งการชุดปฏิบัติการเต็มเหนี่ยวกระทรวงอุตสาหกรรมนำโดยนายถาปกรณ์กุลเจริญเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ส่งเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ในการตรวจสอบโรงงานประกอบกิจการคัดแยกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสะรุงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีจากการตรวจสอบพบว่าโรงงานดังกล่าวมีการติดตั้งเครื่องจักรรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะคะเจ็ดสิบสามแรงม้ามีการครอบครองวัตถุอันตรายก็คือแบตเตอรี่ชนิดตะกั่วกรดทั้งสภาพสมบูรณ์และแยกชิ้นส่วนแล้วปริมาณกว่า สิบ ตัน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับชุมชนใกล้เคียงได้และไม่ได้มีการขออนุญาตประกอบกิจการคัดแยกส่วนอย่างถูกต้องจึงได้มีการแจ้งความผิดข้อหาตั้งและประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตมีระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและความผิดข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายชนิดที่สามมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนทันทีค่ะพร้อมกับดำเนินการตามกฎหมายในทุกข้อหาความผิดอย่างเด็ดขาด มาต่อที่นายกรัฐมนตรีสั่งหยุดทุกข้อตกลงกับกัมพูชาหลังทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดระงับส่งตัวเฉลยศึกสิบแปดคนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวหลังจากรับรายงานเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทอันอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจนกระทั่งมีทหารได้รับบาดเจ็บสองนายหนึ่งในนั้นเนี่ยถึงขั้นขาขาดโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนว่าความเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทยจากกัมพูชาไม่ได้ลดลงจึงมีคำสั่งชัดเจนให้หยุดทุกๆกระบวนการข้อตกลงและการดำเนินงานที่เคยร่วมกันจนกว่าจะมีความชัดเจนพร้อมสั่งการให้กระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศดำเนินการตามทิศทางเดียวกันเท่านั้นและเมื่อผู้สื่อข่าวถามนายกนะคะว่าจะลงพื้นที่ศรีสะเกษในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนหรือไม่นายกรัฐมนตรีก็ตอบทันทีนะคะว่าต้องไปสิทหารของเราถึงขั้นขาขาดพร้อมกับย้ำว่าการส่งตัวเฉลยศึกชาวกัมพูชา สิบแปด คนตามกระบวนการที่เคยหารือกันไปก่อนหน้าต้องหยุดเลยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและกระทรวงและทางด้านกองทัพนะคะช่วยกันแถลงในเรื่องนี้ต่อไปค่ะคราวนี้ก็มาที่อุบัติเหตุจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักตกข้างทางหญิงวัย ห้าสิบ ปีเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์เสียหลักตกข้างทางบริเวณริมถนนบ้านหนองโนชัยวานในพื้นที่ของตำบลหนองบัวอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟสีขาวแดงไม่พบแผ่นใต้ป้ายทะเบียนนะคะล้มคว่ำอยู่ในร่องน้ำข้างทางใกล้กันก็พบร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะเป็นหญิงชื่อนางสาวนวลตาลอายุห้าสิบปี ในส่วนของสาเหตุอาจจะเกิดจากการเสียหลักหลุดโค้งหรือถนนลื่นทำให้รถตกข้างทางเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต คราวนี้ก็มาเติมเรื่องของนายกรัฐมนตรีประกาศสงครามสแกมเมอร์ระดับวาระแห่งชาติลั่นไทยจะไม่เป็นแหล่งฟอกเงินอีกต่อไป ภายหลังจากมีการหารือกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สังเกตการการส่งกลับบุคคลต่างชาติสัญชาติอินเดียจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดรายโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศอินเดียก่อนที่จะรับฟังรายงานสถานการณ์การบริหารการจัดการบุคคลชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนายกกล่าวว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่ปัญหาของไทยประเภทเดียวแต่ว่าเป็นปัญหาระดับโลกนะคะนะทั้งอาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์และการหลอกลวงออนไลน์หรือสแกมเมอร์ที่สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั่วโลกรัฐบาลไทยจะไม่ยอมให้ประเทศของเราเป็นฐานหรือทางผ่านของอาชญากรอีกต่อไปรัฐบาลได้ดำเนินการเชิงรุกหลายด้านอย่างเช่นการจัดตั้งบอร์ดสแกมเมอร์แห่งชาติเพื่อประสานความร่วมมือกับนานาประเทศในลักษณะของ Global Team การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมนานาชาติด้วยการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและล่าสุดค่ะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่าง สิบห้า หน่วยงานของไทยเพื่อร่วมการประกาศสงครามกับสแกมเมอร์และอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนในระดับวาระแห่งชาตินายกรัฐมนตรีสั่งทุกหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะเพื่อบูรณาการข้อมูลข่าวกรองและการสืบสวนให้เป็นเอกภาพเพื่อยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทันทีเพื่อตัดเส้นทางการเงินไม่ให้ประเทศไทยถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินอีกต่อไป มีเหตุเพลิงไหม้บริเวณอาคารพาณิชย์ย่านบางบอนหนึ่งซอยยี่สิบห้ารถดับเพลิงใช้น้ำดับเพลิงดับเพลิงสงบก่อนที่จะลุกลามไปบ้านข้างเคียงค่ะเมื่อช่วงบ่ายวันวานก็มีเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะที่ซอยบางบอนหนึ่งซอยยี่สิบห้าถนนบางบอนหนึ่งเขตบางบอนกรุงเทพเป็นลักษณะอาคารพาณิชย์สี่ชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นสี่ภายในห้องพักลุกไหม้เสียหายโต๊ะเก้าอี้และฝ้าเพดานค่ะพื้นที่เสียหายเนี่ยโดยประมาณสิบตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่แบตเตอรี่สำรองไฟหรือ power bank นะคะในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นเพศชายอายุ สี่สิบสี่ ปีมีอาการสำลักควันทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวผู้ได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เติมเรื่องของตำรวจบุกจับชายวัย ห้าสิบเก้า ปีคดี เอ่อเป็นผู้ต้องหาคดีมหนึ่งหนึ่งสองนะคะขณะที่กำลังเดินออกกำลังกายกลางสวนสลารม เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองร่วมกันจับกุมตัวชายไทยอายุห้าสิบเก้าปีค่ะตามหมายจับศาลอาญาธนบุรีลงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในข้อหาหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์โดยจับกุมได้ภายในสวนสลานรมแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพสืบเนื่องมาจากว่าทางเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบค่ะว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้หลบหนีหมายจับมาพักอาศัยอยู่บริเวณแถวแถววัดเงินบางพรมย่านตลิ่งชันจึงได้ออกทำการสืบสวนหาข่าวจนกระทั่งทราบว่านายธีรพงศ์จะออกมาเดินออกกำลังกายที่สวนสลารมแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพจึงได้เดินทางไปตรวจสอบและซุ่มสังเกตบริเวณโดยรอบจนกระทั่งพบบุคคลที่มีรูปประพันธ์สันฐานตรงกับผู้ต้องหากำลังเดินออกกำลังกายมาที่บริเวณจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวนะคะและขอทำการตรวจสอบ สอบถามชื่อและนามสกุลและได้รับแจ้งว่าบุคคลดังกล่าวตรงกับหมายจับค่ะจึงได้แสดงหมายจับให้ผู้ต้องหาดูและอ่านให้ฟังตรวจสอบและยอมรับนะคะว่าตัวเองนั้นเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ระบุในหมายจับและยังไม่เคยถูกจับหรือเข้ามอบตัวตามหมายจับนี้มาก่อนแต่อย่างใดจึงได้ทำการจับกลุ่มและแจ้งข้อหารวมถึงสิทธิตามกฎหมายให้ทราบในส่วนของรายละเอียดของคดีผู้ถูกจับไม่ขอให้การโดยจะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นแต่ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวผู้ต้องหารายนี้ส่งพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้ามดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนะคะทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาค่ะขอเปิดดูหน้าจอ Facebook หน่อยนะคะเช้าวันนี้ก็จะมีของปู่ผาดเพชรศรีช่วงนะคะเข้ามาทักทายปู่ผาดบอกว่าแถวแถวรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มีนบุรีเช้านี้ไม่มีฝนตกคุณเลิศพันธ์พิมาลัยก็อยู่แถวแถวบางปะอินแจ้งมาว่าไม่มีฝนเหมือนกันคุณ แอล วาย วี โคราชนะคะที่โคราชยี่สิบสามองศาก็ไม่มีฝนค่ะส่วนทางด้าน TikTok TikTok เช้าวันนี้เนี่ยนะคะจากคุณราศีกุมนะคะปาตูเอ่อบอกว่าชมอยู่ที่อำเภอปราสาทสุรินทร์ครับยี่สิบหกองศาคุณศักดิ์สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบอรุณสวัสดิ์นะคะนะคุณบุญนำศรีสำราญแล้วก็ยังมีอีก สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านนะคะทางด้าน TikTok ที่ชมกันอยู่เช้านี้ส่วนของ YouTube เนี่ยนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจและข้อความที่ได้รับมาจากคุณอนนบคุณพราวมณีมียิ้มคุณปิ่นชัยมียิ้มนะคะบอกส่งของแถวแถวพระสมุทรเจดีย์ครับไม่มีฝนเลยคุณนภพรสวัสดีค่ะคุณสุวัฒน์คุณนิตยาเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานียี่สิบสามองศาฟ้าแจ่มไม่มีฝนครับคุณปรียาชัยประทุมนกกระบี่นะคะก็มาทักทายกันสำหรับเช้าวันนี้และนอกจากนี้นะคะนะก็นะจะมีของใครอีกอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะคะเอ่อรู้สึกว่าเช้าวันนี้นะของ YouTube จะมีเท่านี้นะคะนะวันนี้มากันน้อยจังทางด้าน YouTube ดูเวลาแล้วนะคะก็คงต้องลาหน้าจอของทางไลฟ์สดก่อนนะสำหรับเช้าวันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง